สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับแซมนะครับจากร้าน SYNK Smart Shop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะเอาใจสาย รถ Bigfoot นะครับค่าย Kasemoto นะครับนั่นก็คือเจ้า Magma นะฮะ V1 และ V2 นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ยอดนิยมนะฮะเป็นตัวยอดนิยมของค่าย Kasemoto เลยนะฮะมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะมากว่าไอ้เจ้า V1 นะฮะตัวนี้นะ V1 แล้ว V2 เนี่ย ข้อแตกต่างมันมีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็สำหรับมือใหม่เนี่ยก็จะมีคำถามเยอะว่าเราควรจะเลือกซื้อแบบไหนดี V1 หรือ V2 อย่างไหนคุ้มกว่ากันอันไหนเหมาะกับเราเดี๋ยวคลิปนี้นะมีคำตอบเดี๋ยวผมจะมาเนี่ยรีวิวให้ดูกันเลยนะครับว่าสิ่งที่แตกต่างอะไรบ้างนะครับนี่นะครับหน้าตา body นะครับ V1 และ V2 เป็นแบบนี้นะฮะ คือสเกลเนี่ยทรงเนี่ยเหมือนกันนะฮะเหมือนกันนะครับสเกล1:10 เท่ากันนะครับโครงเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยแล้วก็จะแตกต่างในส่วนแรกคือในส่วนของ body นะฮะ body นี่นะฮะแต่ body ที่แตกต่างเนี่ย ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะเนื่องจาก body size เท่ากันเนี่ยสามารถหาซื้อนะเฉพาะ body เนี่ยมาเปลี่ยนได้ถ้าคุณซื้อ V1 ไปแต่อยากได้ body V2 มาเล่นคุณก็สามารถสั่งซื้อแยกไปเปลี่ยนได้หรือคุณซื้อ V2 ไปอยากได้ body V1 คุณก็สั่งซื้อ V1 มาใส่ได้นะครับมาใส่กันได้นะนี่นะครับ เจ้า V1 ก็ body เดิมเป็นแบบนี้นะฮะ สีดำตัดเทาแล้วก็มีลายเส้นสีส้มนะฮะก็จะเป็นสไตล์ของค่าย Kasemoto นะฮะ ตัวนี้นะส่วน V2 นะก็คล้ายๆกันดำตัดเทาส้มนะฮะแต่ V2 เนี่ยลายจะดุกว่านิดหน่อยผมว่ามันดุขึ้นมานิดนึงนะแต่ก็สวยทั้งคู่ แต่อย่างนี้บอกนะฮะตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับตัว ฟืบตัว body เนี่ยเพราะหาซื้อ ใส่แทนกันได้นะครับ ฟืบเดี๋ยวผมถอดให้ดูด้านใน นะครับ ฟืบนี่ ถอดให้ดูเลยว่ามันใส่แทนกันได้ไซส์มันเท่ากันนี่นะฮะ body size เท่ากันเลยนี่นะฮะใส่แทนกันได้ นะเนี่ยใส่แทนกันได้หมดเลยเพราะนั้นประเด็นที่หนึ่งเรื่อง body ตัดไปนะครับไม่ใช่ประเด็นนะ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บเคลียร์ อุปกรณ์ก่อนนะ ถัดมาสิ่งที่ได้มานะครับที่เหมือนกันอีกก็คือในส่วนของเรื่อง รีโมทคอนโทรลนะฮะ อ่ะเหมือนกันผมว่าน่าจะเป็นชุดเดียวกันนี่แหละนะฮะใช้กันได้นะครับรีโมทคอนโทรลก็ตัดไปไม่ใช่ประเด็น นะครับ โอเค เราจะไปทีละ point เลยนะทีละจุดเลยแต่ส่วนที่สำคัญเนี่ยที่แตกต่าง นี่คือตัวชาร์จนะครับตัวชาร์จของเจ้า V1 นะที่ได้มาเนี่ย จะได้เป็นรุ่น หัวชาร์จแบบนี้นะหัวชาร์จเป็นปลั๊กดินแล้วก็เป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับนะ โอเค ส่วนในส่วนของ Magma V2 เนี่ย คุณจะได้เป็นที่ชาร์จนะ balance 2 เซลล์3เซลล์เป็นที่ชาร์จ V3 แบบนี้เลยนะฮะซึ่งตัวเนี้ย ดีกว่านะครับดีกว่าอันนี้คือส่วนที่1แล้วนะครับในส่วนของเรื่องที่ชาร์จที่V2 เหนือกว่านะครับคราวนี้เรามาลงที่ detail ในส่วนของรถ นะผมแยกเก็บชิ้นก่อนเคลียร์โต๊ะนี่นะครับ ในส่วนของรถเนี่ยจริงๆอ่ะโครงเนี่ย โครงเหมือนกัน โครงเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างสิ่งแรกเลยนะฮะ นี่นะครับในเรื่องของเมื่อกี้เราที่ชาร์จละตอนนี้มาในเรื่องของแบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่ นี่นะฮะ คือ ของ V1 นะฮะ นี่นะครับเป็นก้อนแบบนี้นะครับจะเป็นแบต Ricketts นะฮะ 7.2 โวลต์ 2,300 มิลลิแอมป์นะครับจะเป็นแบตแบบนี้นะฮะปลั๊กดิน นะ ผมชอบ ที่เก็บแบตของ Kasemoto มากนะ ทำมาดีมากนะครับ ส่วนในส่วนของ เดี๋ยวเราค่อยเก็บตัวนี้ ในส่วนของ V2 นะฮะ ให้แบตเป็นแบบ โอเคนี่นะครับ เคสแข็งเป็นลิโพลิเมอร์นะครับก็คือแบต LiPo นั่นเองนะฮะ 7.4 20C นะครับ 3,200 มิลลิแอมป์นะ เป็นเคสแข็งด้วยตัวนี้แบตตัวนี้ก็ถือว่าแพงกว่าแล้ว เยอะเลยนะพอสมควรเลยนะฮะ 3,200 มิลลิแอมป์ด้วยและแน่นานกว่าเดิมด้วยนะฮะนี่คือส่วนที่2นะครับที่แตกต่างอ่ะเดี๋ยวแบตผมออกก่อนเลย แล้วก็ถัดมานะครับตัวที่แตกต่างกันอีกนะ ชุดตัวนี้นะครับตัว servo นี่นะครับตัว servo อยู่ตรงนี้นะฮะ servo ตัวนี้ของ V1 เนี่ยจะเป็น servo ของ Kasemoto เองนะครับส่วนตัวนี้ servo เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นของ KSM นะครับตัวนี้แรงดึงอยู่ที่9กิโลนะตัวนี้ servo แตกต่างนะฮะแล้วก็เรื่องของชุด speed นะชุด speed แล้วก็มอเตอร์เนี่ยตัวนี้เป็นชุด speed มอเตอร์ธรรมดานะครับส่วนตัวนี้เป็นชุด speed และมอเตอร์ที่เป็น brushless นะฮะ brushless นะครับตัวนี้เป็น brushless 40 แอมป์นะ40 แอมป์กันน้ำทั้งคู่นะครับนะเป็นแบบ3สายตัวนี้แบบ2สายนะฮะนี่นะครับส่วนที่แตกต่างส่วนและส่วนที่สำคัญที่แตกต่างเลยในเรื่องของชุดเกียร์นะฮะชุดเกียร์ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ด้านหน้าด้านหลังเลยนะฮะของ V2 เนี่ยจะเป็นเกียร์ตัวแข็งนะตัวแข็งแรงมากจะใช้ตัวชุดเดียวของลาวานะซึ่งดีมากๆแข็งมากๆนะครับนะแต่อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับก็ นี่นะฮะโครงเหมือนกันด้านล่างก็เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูนี่นะฮะเหมือนกันหมดนะหลักๆสรุปใจความได้คือ Body แตกต่างแต่อันนั้นก็หาซื้อเปลี่ยนได้นะครับแบตแตกต่างชุด speed ชุดมอเตอร์แตกต่างนะครับ V2 เหนือกว่านะครับนะอันนี้คือค่าเดิมๆจากโรงงานมาเลยแล้วคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วผมควรจะเลือกซื้อ V1 หรือ V2 นะครับสิ่งนี้ก็คือต้องกลับถามตัวทางคุณลูกค้าก่อนนะครับว่าเราเองเนี่ย ลักษณะการเล่นเป็นประมาณไหนชอบรถแรงขนาดไหนหรือเราชอบแต่งรถไหมนะครับถ้าเราเป็นคนที่ชอบแต่งรถนะเราชอบแรงด้วยเนี่ยชอบแต่งรถ นะผมมองว่า V1 อ่ะอาจจะเหมาะกับคุณนะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปแต่งนะไปแต่งแบบ V2 ได้นะไปเปลี่ยนชุดมอเตอร์นะ ไปเป็น brushless นะเพิ่มแอมป์เป็น120หรือ150แอมป์ต่างๆเพิ่มในส่วนของแบตอะไรพวกนี้คือเป็นเรื่องธรรมดามันไปเปลี่ยนกันได้นะครับแต่เรื่องความคุ้มค่าเนี่ยถ้าคุณจะลงทุนเนี่ย เปลี่ยนทั้งชุดมอเตอร์เปลี่ยน ตัวแบตที่ชาร์จนะแล้วเกียร์เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย ตัว V2 V1 พอโมเหมือน V2 เนี่ยถ้าคุณไปโมเองเนี่ย จะแพงกว่าคุณซื้อ V2 ไปเลยอันนี้นะอันนี้คือข้อเสียของการโมจาก V1 มาเป็นเหมือน V2 เนี่ยนะ จะแพงกว่านะครับแต่ นักโมเนี่ยนะครับความสนุกเสน่ห์ของมันคือการได้โมได้แต่งรถนะอันนี้ก็คือสนุกไปอย่างหนึ่งนะคุณก็ไม่ต้องเริ่มต้นสตาร์ทที่ราคาแพงมากด้วยนะฮะก็ค่อยๆซื้อรถนะแล้วค่อยๆปรับเปลี่ยนไปทีละจุดทีละจุดนี่อันนี้คือความสนุกของมันนะฮะนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของนักแต่งรถนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับผมมองว่ามันเหมาะสำหรับนักแต่งรถนะฮะแล้วก็แต่ถ้านักแต่งรถแล้วด้วยแล้วก็มองในเรื่องของงบประมาณด้วยนะก็ มา V2 ดีกว่านะครับถ้ามองในเรื่องงบประมาณนะตัวเนี้ยคือซื้อทีเดียวเจ็บแต่จบนะฮะเจ็บแต่จบคุณอาจจะไปเปลี่ยนแค่ชุด เนี่ยชุด speed นะให้แอมป์มันเยอะขึ้นนะครับให้มันแรงขึ้นนะก็ตัวนี้ราคาอยู่ 7,000 กว่านะครับตัวนี้ราคาอยู่ 4,000 กว่านะครับแต่ถ้าคุณไปแต่งรวมๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่าแค่ค่าอุปกรณ์เนี่ยน่าจะมี 4,000 กว่า ถ้าคุณแต่งเองก็ไม่โดนค่าโมนะแต่ถ้าคุณให้ร้านแต่งให้มันก็อาจจะมีค่าโมอีกนะรวมๆอาจจะเบ็ดเสร็จเนี่ยจาก V1 มาเป็น V2 เนี่ยอาจจะมีถึงคุณอาจจะเจ็บอีกประมาณ 4-5,000 นะซึ่งมันจะแพงกว่าคุณซื้อ V2 ไปเลยนะแต่คราวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับลองถามตัวเองดูก่อนว่าเราชอบแบบไหนชอบแบบที่ว่าซื้อมาแล้วเล่นเลยเต็มๆนะ full option นะครับแรงๆก็มาที่ V2 แต่ถ้าเราเป็นนักแต่งรถนะอยากสนุกอยาก enjoy กับมันนะครับนะ V1 แล้วค่อยไปอัปเกรดเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องงบประมาณแล้วเนี่ย ก็มาตรงนี้นะนักแต่งรถบางทีก็ต้องดูเรื่องงบประมาณด้วยถ้ามองว่ารวมๆแล้วเนี่ยซื้อทีเดียวจบก็ตัวนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็ไปแต่งนิดๆหน่อยๆพอนะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ V1 และ V2 Kasemoto นะก็ลองดูนะครับว่าชอบแบบไหนอันไหนเหมาะกับเรา นี่นะครับ นะโอเคคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ